สวัสดีครับผมพันสมบูรณ์อีสานบ้านเกิดคนภูวัวครับผม
มื้อนี้คือเก่านะพอสมบูรณ์เนาะกระตาน้อยหอยซอก
มาเอาก้อย มาเอาก้อยแต่ว่าหังมาพ่อเห็ดอยู่แล้วครับนี่
พอเฮ็ดพี่น้อง
อันนี้อุปกรณ์เอาก้อยนี่
เอาเอาใส่กระตาเลยบ่เอาดอกขาไว้เสื้อซะ
เอา เอา บ่เอาแนวนี่บ่บ่เอาแนวห้องบ่
บ่ห้องก็ได้ไป
บ่เอาบ่ขานี่
บ่เอาดอกไว้เสื้อซะ ไปหาไปต่อพี่น้อง อีหยังสะเหลืองๆค่ะ นี่อีหยังสะเหลืองๆนี่แม่ เห็ดละโงกได้ละโดน โดนอันนี้ก็เห็ดละโงก นี่ดิ
จุ่มตัวฮะ
เออ ดิ อุ้ย มึงเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดแคะ
ผมนี่บอกหามือมันออกหลายๆบอล
อ่านบ่
บาดจะไปทายเพิ่นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาถ่ายอัดประชุมก่อนมาโดน
ไป
พูดดิ เออดิ
โอ้ทายจุดจุ่มก่อน
ว้าแต่พี่น้องมาเบิ่งเฮ็ดกัน
งามแท้
เออ เฮ็ด สองดอก ได้ลงมาเที่ยงนี่เฮาได้แกงได้นี่ อ้าโต
พี่น้องเลย
เบิ่งเฮ็ดคืองามแท้นี่
อืมมันยังออกเต็กอยู่เนาะ
พ่นพะโลพิเรอยู่นี่ อันได้ไข่มันนั่นดินแม่นอยู่บ่เฮ็ดอันนั้นบ่
งามเนาะ พ่อ
สองจุ่มสองจุ่มพอดีงาม
พี่น้อง เหลืองงามงาม
เปื่อยพอดีบ่
อืม
โอ้ย ฝนตกแรงปานนี้ก็ยังเกิดเสื้ออยู่เนาะ
เอ๊ะ
คอนบากคอนนี่เป็นตาเฮ็ดคอนออกงามๆอยู่
อันนี้ <laughs> งามแล้วเป็นตาเฮ็ดคอนออก
ใช่ละแต่อันที่ใช้บอลบานๆฮะ ท้ายจะแคบดิ
นี่พี่น้อง เฮ็ดข้าวแป้ง ไปย่างไป
อยู่บอนไหนไอ้บอนไหน
พูนทางไอ้ดุนไปอยู่ทางไหนไปรถ หึ
ถึงตรงนี้
เฮ็ดเผิงก็มี
อืม
ใส่
เนี่ยคนคนคนปล่อยครับ คนเห็ดจีเห็ด
หึ จีเฮ็ดอีหยัง
นี่ หันโทรตีนครับ
จีนใส่
หันเก็ดเห็ดเผิงครับจับอีกสองดอก
โอ้เฮ็ดเผิงเกิดพี่น้อง โอ้ยเฮ็ด หน่อยก็น้อยคักน้อยแน่แท้เฮ็ดเผิงก็ได้
อืม นี่ก็เริ่มเป็นจีอยู่กับมีนี่
เบิ่งแน่ โอ้ยข่อยยังบ่ได้ถืออัน
โอ้ก้อยก้อยก้อย
ก้อยก้อย มึงกระตาเฮ็ดข่อยเลยพี่น้อง
นี่ นี่
เอาให้พ่อสมุนเก็บดู
เห็ดเผิง เห็ดเผิงก็กินแซ่บเลยครับ
เฮ็ดเผิงหวานตอนนี้
เออเห็นไหม
โอ้ดอกกำลังเกิดเนาะ
ปลายา นี่ มา มากลนก้อยครับ
มากุนก้อย
มากลนหัวก้อยนี่เด้นี่
พ่อเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
อืมก้อยเห็นไหมนี่มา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 ก้อยนั่น นี่นี่จะเกลือก้อยอันนี้ฮะ นี่นี่นี่
พันมาลงมานิ่งเลยมีแต่เครือก้อยบ่
มันจะเกลือก้อยด้วยนี่ นี่พี่น้องนี่กูจุเนี่ยหักคุณหันคุณนะ
อืม
คุณนะเอาง่ายๆเกลือนี่
เออ
อืม
น้ำน้ำน้ำก้อยปัก
อืม คุณนะโอ้พี่น้องเลย
อืมหัวเบิ่งหัวเลยพี่น้องหัวบักไงบักไง เดี๋ยวให้พ่อสมบูรณ์ขุดเบิ่งดู เป็นจั่งใดอันนี้คือจั่งเป็น
นี่โอ้ก่อนมาได้โอ้ยหัวมัน
หึแต่หัว
เออหัวมันขึ้นพ้นตื้นแท่นี้ฮะ
อ๋อ
เคลียร์ไปเลย อืม อืมตึกหัวก่อยได้นี่ พี่น้องไอ้นี่ นี่
มาเก็บเห็ด
เออเก็บเห็นน้ำก้นก่อยนะครับมือนี่คือเก่าหั่นแหละครับ อืมอืม เนื้อสิงัดเอาไปนี่ งัดค่อยๆก็ขึ้นเดี๋ยวเบิ่ง
พี่พี่พี่เจ้าเห็นบ่เครือเครือโอ้ ว่ามันอัน
ฮะนะฮะนะ
ปันรถสิบล้อ
ฮะนะฮะนะ นะพี่น้องฮะนะฮะนะ
เครือตัวเครือก่อย
ฮะนะโอ้สับบ่นี่
อืม ก่อยขาวบ่นี่
ฮะ
เดี๋ยวมันคือก่อยขาว
โอ้ ยังนี่
มีดปาดเอา
โอ้ยมีแต่เครือก่อยนี่พี่น้องนี่
อืม
นี่นี่นี่เครือก่อยนี่ครับนี่ นี่แต่เครือก่อยแห้งๆก็มีพี่ อุ้ยหลายคักครับก่อยฮะ
ตายแน่แล้วก็แล้ว อืม
ว่าจะเอายากแน่อยู่นี่
อืมปาดเอาหั่นแหละ
นี่
อืม
พี่น้องฮะ
เขาเขายากมากแพงพี่น้องเอ้ยหากินเผือกกินก่อยไปได้พอสมบูรณ์
ไป โอ้จะฟันปูมือเนาะ
โอ้ บ้า
อันนี้ดึงเหรอ ของ
อย่าได้เจ้ามึงเครือก่อยมึงหัวก่อยให้เนาะ
กินแล้วกระทมได้คือเก่าเด้นี่ เบิ่งทมได้ก่อนไปเนี่ย
ปลูกไว้ที่เก่ามันหั่นแหละ
เออทมได้ก่อน
หึบ่เป็นหัวก่อยบ่อยู่นี่ก็ดังจั่ว
เออก่อยแล้วนี่
หึ
นี่คือมันได้นี่
เอาแม่นบ่เดี๋ยวนี้
เอ้ยแม่นหั่น
บ่มันซับหัวมันดอกบ่ซะ
จัก
ดังจั่วโลด
อย่าไปคือเก่ากับพี่เนาะ
เครือนี่คือดังจั่ว
เครือเดี๋ยวสงสัยบ่ใหญ่ปานใดนี่เครือน้อยนี่
แค่น้อยมัน บ่เอาแล้วคันบ่มีก็ได้มีหัว
หึ บ่
อืมมันน้อย
น้อยบ่ พี่ได้พี่เอาพี่สั่นสิเอาเบิ่งพี่สั่นสิ ยุ่มบักใหญ่นึงนี่ อืม
โอ้พัดขึ้นเบิดพะลึงพะลังหั่นเลยวะ อืม
โอ้
เอาได้แต่ยามใดก่อยนี่
หึ
พอสมบูรณ์
หึ
ก่อยนี่เอาได้เบิดซุยามอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่แล้วยามแลงก็บ่ได้เด้
หึ
มันบ่แซ่บ
ยามแลงบ่แซ่บ
มันบ่แซ่บเด้ครับบ่คือยามนี้ ยามนี้เอาไปใส่นี่นะห่อข้าว สากนี่นะ
เขาประดับดินผ่านไปแล้ว
เออเลือกออกพรรษานี่
โอ้ยน้อยน้อยน้อยถมถม
หึ
ถมน้อยโพด
น้อยบ่นี่ผมมันคือเก่าเนาะ
เออถมไว้เออ ฝังไว้เลย ให้พ่อสมบูรณ์ทำพิธีจัดการ
เอามาทัน
เออ ไปพ่อสมบูรณ์อิหยัง
นี่เด้เห็ดละโงกพี่น้องกันดิ
โอ้ยเกิดก็เกิดอยู่ถนนหนทางพี่น้องเห็นทางคนเที่ยวคักๆบานเบิดเลยเนาะ
บานพอดี
บาดตัวพี่น้องเอ้ย
พอดีเลย
มึงเนาะ จะค่ำจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อบ่เห็นหุ่งมืดจักหน่อยเนาะ โอ้
พี่น้อง
บาด หึ มีอยู่บ่ละลิ้นทางน่ะ หาเฮ็ดจนค่ำ เบิ่ง โอ้ยว่าสิบ่ได้แกงก็สิได้แกงงอนอยู่ตอนนี้ แกงเฮ็ดบานแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พ่อสมบูรณ์
อืมแกงเลยพี่น้องกัน
เจอ เจอของเฒ่า
พ่อบานก็กินตามบ้านนี่แหละ
เอ้า
ไม่รู้มีหม่งเลย
มึง หึ โอ้ยพอดีงามเลยตอนตอนจุ่มๆบ่มีไผเห็นเนาะ
อืม มันเป็นตาดี
เอ้า <laughs> ย่างน้ำด่างก็ตาดีตัว เอาพ่อสมบูรณ์เก็บ จะแม่นตาดีว่าซั่น เอ้าย่างนำทางเนาะก็เหลียวเห็นโลดเฮ้ย
โบโบอยู่บ่
เออขาวเรียงใส่ลายอยู่
มันจะบังจักหน่อยอยู่เนาะ
เออ
ออกปีตีนมันนี่เนาะ
เอาเออเอาออกไปให้มันเป็นอีก เออ
เบ้ามันย่อไปเบ้ามันย่อไปมัน
สปอ
เอ้ยเอาไว้หั่นแหละ
เปื้อน
หักไว้เลยบ่
อืมเออ
อืม
นี่เนาะ เอาไปปรุงกันอีก
มันเกิดนั่นน่ะ
อันนี้ได้ซะ
เออ
นี่ไปเดี๋ยวไปยังนี่
เอาไว้โลด
เอานี่
เบิ่ง
เกือบจิ้มกระตาเลยพี่น้องเอ้ยโมพ่อบูนึง
เป็นกระต่ายอีหลี
เต็มกระตามอกลอกบ่พอได้แกงนี่ละ เอาไป ไปหาย่างไปเพื่อพ่ออีกแล้วพ่อสมบูรณ์เนาะ
อืมถ้าพ่อยึดทั้งงาน
เมื่อยเศร้าเมื่อยบ่พ่อสมบูรณ์
โอ้เมื่อยเมื่อยเมื่อยพี่น้องเลย
เบิ่ง เบิ่งคนเก็บเห็ดก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย
เออ
จักคนหาบอีหยังมาลงสูงนั่งพี่น้องเอ้ย
ก้อยก้อยอันนี้ก้อย
ปล่อยว่าซั่น
มื้อนี้หันไปฟันเอาเลยครับมื้อนี้ ไปฟันเอาเพราะว่าคันเอาเป็นหัวมามันเป็นมะโรงโค้งเค้งมัน
บ่ได้ หนัก
หน่อยก็คือหลายหั่นนะ อันนี้มันลายไปคือหน่อยเด้นี่
เห็ดก็ได้แกง
<laughs> ฟันเอาเลย
เอาเห็ดเอาเอาเห็ดไปแกงเนาะ
เออเออเฮ็ดก็ก็ได้ครับกระตาหนึ่งพุ่น
เห็ดก็ได้แกงนึง ได้แกงนึงพี่น้องก็เห็ดก็ได้
เกือบเต็ม
เอา แต่มันเกิดกับขอฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้เก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เอาพ่อสมุน
เอาอีสานบ้านเกิดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
อีสัน
กดกระดิ่งติ้งติ้ง กับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณกับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ